ถือได้ว่าเป็นดาราคนหนึ่งที่มีความสามารถมากมายหลายบทบาทจริงๆครับ ไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลงก็ร้องได้ดี แถมยังเคยมีเพลงโด่งดังอีกต่างหาก แต่ถ้าหากอยู่ในบทบาทการแสดงของการเป็นดาราเสนาหอยก็ถือว่าไม่เคยทำให้ผิดหวังเลยทีเดียวครับ เขามีความสามารถมากมายจริงๆ สำหรับชายผู้นี้ไหนว่าจะเป็นการเล่นตลกอีกต่างหาก โอ้โห ทำได้ดีจริงๆครับ การแสดงตลกของเสนาหอยนั้นไม่เป็นสองรองใครจริงๆ ไหนจะบทบาทรับงานพิธีกรอีก เสนาหอยเขาช่างเป็นคนที่มีพรสวรรค์ทางด้านวงการบันเทิงจริงๆเลยนะครับ และแฟนของเสนาหอยนั้นก็สวยมากจริงๆครับ หน้าตาน่ารักแถมยังดูดีมีเสน่ห์อีกต่างหาก หลายคนก็บอกว่าไม่สงสัยเลย เพราะเสนาหอยมีความสามารถมากมายขนาดนี้ หากจะมีแฟนสวยก็ถือว่าไม่แปลก แต่เขาก็เป็นผู้ชายที่ขยันจริงๆครับ